สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศนะครับผม ก่อนที่เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า วันนี้มีข่าวด่วนนะครับ แจ้งเตือนประชาชน มีอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับ จากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งเตือนให้พี่น้องรับทราบและเตรียมรับมือภัยพิบัติหนาวและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้กันนะครับผม โดยประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นประกาศฉบับที่ 1 นะครับ ในวันนี้ 28 ธันวาคม 2563 โดยประกาศแจ้งเตือนอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับ โดยจะมีผลกระทบในวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 เป็นประกาศฉบับที่ 1 นะครับ โดยในช่วงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะครับ อีกระลอกหนึ่งนะครับ จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลง กับมีลมแรงในระยะแรกนะครับ โดยอุณหภูมิจะลดลงมากเลยนะครับ จะลดลง 6-8 องศาเซลเซียสนะครับผม ไม่ได้ลดลงในวันเดียวนะครับ จะค่อยๆลดลงตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 นะครับผม โดยพื้นราบของภาคเหนือและบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 8-16 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 2-14 องศาเซลเซียสนะครับผม และอาจจะมีอุณหภูมิติดลบในบริเวณยอดดอยบางพื้นที่นะครับ และอาจมีน้ำค้างแข็งได้นะครับผม ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-22 องศาเซลเซียสนะครับผม เรียกกันได้เลยว่าหนาวบริเวณประเทศไทยตอนบนทุกภาคเลยนะครับผม เหนืออีสานกลางตะวันออกใต้ตอนบนนะครับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับผม ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทย มีกำลังแรงนะครับ โดยอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 2 เมตรนะครับ อ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูงขึ้นมาหน่อย 2-3 เมตรนะครับผม บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรได้อีกนะครับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ระวังอันตรายจากคลื่นลมที่ซัดเข้าหาฝั่งหรือ Storm Surge นะครับ ชาวเรือใหญ่ควรระวังนะครับในการเดินเรือ และชาวเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งนะครับ ในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยทางช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารประกาศแจ้งเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผม ขอบคุณครับ